สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาชมดอกทุเรียนบานกันค่ะ อยากให้ดูบนต้นนะคะ ดอกทุเรียนเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ทั่วทั้งสวนก็จะหอมฟุ้งไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูดอกทุเรียนกันใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาก็จะสวยงามเลยนะคะ ตอนกลางคืนชาวสวนก็จะมีทำดอกทุเรียนนะคะ เพื่อที่ลูกจะได้ติดดีๆ แล้วก็ลูกสวยค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นนี้กันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นหมอนทองนะคะ ต้นนี้ แล้วก็จะมีที่ดอกที่ยังไม่บานก็มีนะคะ สวยเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ